สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นเทปแรกเนาะเรามาลอง
เทปแรกครับ
คุยกันด้วยกระแสที่คนเนี่ยอยากย้ายมาอยู่นิวซีแลนด์เยอะมาก
ใช่
แล้วเราก็เองก็อยู่ที่นี่มา
ใช่
พอนอยู่มากี่ปีแล้ว
ของผมอยู่มาสองพันสิบสอง
อืม
ก็แปดปีแล้วไหมของพี่วินอยู่มากี่ปีแล้วครับ
เรามาตั้งแต่สองพันเก้ารุ่นดึกมากเออก็อยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
ผมชื่อ Honda นะครับตอนนี้เป็น permanent resident อยู่ที่นิวซีแลนด์ครับแล้วก็อาศัยอยู่ที่นิวซีแลนด์ครับโอ๊กแลนด์ครับ
โอเคก็ชื่อวินนะคะวินอยู่ที่นี่มาสิบเอ็ดปีแล้วเนาะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เป็น citizen แล้วค่ะก็ฮอนก็กำลังจะเป็น citizen นี่ใช่ไหม่
ใช
กำลังสมัครทำเรื่องอยู่
สมัครไปกำลังรอเขาเรียกไปงาน ceremony ครับก็คืองาน
รับใบประกาศนียบัตร
รับใบประกาศนียบัตร
โอเคงั้นมาเริ่มเลยเดี๋ยววันนี้เทปแรกเดี๋ยวเราจะลองสัมภาษณ์ฮอนด้าดูก่อน
โอเคครับ
ว่าเออไปยังไงมายังไงถึงแบบมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้ใช่ไหมตอนตอนนี้ฮอนทำอะไรอยู่นะ
ตอนนี้ผมทำงานอยู่บริษัทเขาเป็นบริษัทเหมือนเป็น hospitality networking
เขาบริหารร้านอาหาร
ใช่มันเป็น office support ร้านอาหารในเครือนะครับก็คือเขาจะมีในเครือจะมีประมาณยี่สิบร้านผมก็เป็นคนทำ
อืม
programming ให้กับ till ของแต่ละร้านนะครับ
ทิวคือระบบการคิดเงินอืม
ก็เวลาเราจ่ายตังค์มันจะมีเป็นเครื่อง touch screen ผมก็เป็นคนอัปเดตโปรแกรมต่างๆบนนั้นนะครับให้เขาขายของได้ง่ายๆเป็น
รันให้
point of sales ครับ
ฮอนเรียนจบที่ไทยมาเป็นไอทีเหรอ
เปล่าครับ <laughs> เอ่อ
อ้าวแล้วไงไงเป็นไงบ้างไงเป็น support office อย่างทางด้านไอที
นั่น นั่นนั่นสินะคือผมอะเรียนจบที่ไทยคือเรียนเป็น business administration
อืม
แล้วก็ทำสายโรงแรมไปทำงานโรงแรมทำงานการด้านสายบริการมาตลอด
อืมอืม
พอมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ก็มาเรียน apply management อีกก็ไม่เกี่ยวอีกแต่ว่า <laughs> แต่ว่าคือใช่ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเว้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ชอบไอทีอยู่แล้วนะครับชอบเล่นเล่นคอมชอบดูคอมชอบอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไอทีอยู่แล้วก็เลยมีความสนใจส่วนตัวแต่ไม่เคยเรียน
<laughs> ชอบในความไม่เกี่ยวข้องเออ อืม อ่าอ่า อืม
แล้วพอทำมาเรื่อยๆมาอยู่ที่นี่อันนี้คือเริ่มเล่าเลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอเราคือมาเรียนจบแล้วมาเลยหรือว่าทำงานอยู่ที่ไทยมากี่ปีอะตอนจบปโท
ตอนจบไทยจบจบที่ไทยปุ๊บก็เริ่มทำงานเลยครับจบปุ๊บก็ทำงานเป็น sales admin ก่อนอยู่กับเอออยู่กับ ไอ ที House
อ
อันนี้ก็คือเป็นก้าวแรืกที่ได้เริ่มเริ่มรู้จักเรียนรู้เกี่ยวกับ
ม ไอที
ไอ ที industry แล้วก็ค่อยย้ายไปทำงานเกี่ยวกับด้านบริการบริการนะครับมันก็เลยเหมือนกับผสมผสานกัน
อืม อ่ะ
skill ต่างๆ
คำถามสุดคลาสสิกทำไมอยากมานิวซีแลนด์
ก็ตอนแรกตอนนั้นถ้าส่วนตัวเลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์อะไรช่วงนี้นะ ส่วนตัวตอนนั้นคือเบื่อชีวิตตัวเองที่เมืองไทย
อืมเออเข้าใจได้
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันแล้วเราแล้วส่วนตัวตอนตอนเรียนผมเคยไป work and travel ที่อเมริกามาก่อน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอไปเห็นเหมือนเหมือนเราได้เห็นชีวิตสองฝั่งของโลก
สนุกเนาะไป work and travel
มันสนุกพี่วินก็เคยไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่โหแบบ
ใช่ มันคืออีกโลกหนึ่งอ่ะ เราไปแล้วแบบเป็นเด็กด้วยเนาะไปถึงมันก็แบบไปเปิดโลกไปแบบเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วก็ไปเจอคนที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
ที่เราในจากจากเมืองไทยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
มันก็สนุกแล้วเราก็มันถามว่ามันตื่นเต้นไหมมันอันตรายไหมมันก็อันตรายนะครับ แต่ว่าผมแค่คิดว่าทุกคนมันมี skill การเอาตัวรอดของแต่ละคนอะ
Survivor
survivor ใช่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอามาใช้เมื่อไหร่
เออ อืม
ส่วนผมอะได้ใช้ตอนนั้น เพราะมันสมบุกสมบันมากจริงๆ
ตอนนั้นไปทำอะไรตอนไป work and travel
ไปอยู่ แอล เอ ครับ ไปทำงานอยู่ที่สวนสนุกชื่อ Six Flags Magic Mountain
อ๋อไปทำ Six Flags อ่า
ใช
อ่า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 
่ ก็ไปทำร้านเบอร์เกอร์ครับอยู่ แล้วก็ทำอยู่สามเดือนเอง พอกลับมาเมืองไทยปุ๊บ มันก็เริ่มมีการเปรียบเทียบ
เออ
ว่าเราชอบชอบชีวิต
ระบบการทำงานมันไม่เหมือนกันเนาะ
ระบบการทำงานระบบความคิดต่างๆ หลายๆอย่าง
อืม
ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือว่าประเทศไทยจริงๆ มันจะไม่ค่อยเหมาะกับเรานะ เพราะว่ามันก็คุยกับคนไทยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ นี่ก็ยังไม่รู้ว่าคุยกันได้ไง
เออ
แต่
คุณเป็นคนไม่รู้เรื่องเหมือนกันเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกันมันก็เลยมาคุยกันได้
ใช่ ก็เลยแบบ เออเดี๋ยวลองหาหาหนทางซิก็เลยคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยครับ
อืม
ก็ใช้เวลา research อยู่เป็นปีเหมือนกันนะ ถามคนนู้นคนนี้ search จาก Google แล้วก็ search หาประเทศต่างๆ ที่เราจะไปได้อะไรเงี้ย ซึ่งนิวซีแลนด์ก็เป็นไอ้ไม่ใช่สินิวซีแลนด์อะตอนแรกเลยนะ
อืม
ไม่ได้อยู่ในใน list เลย list ผมก็คือมีสวิตเซอร์แลนด์มีอเมริกา
อืม
มีออสเตรเลียอะไรเงี้ย ก็คือเป็นประเทศยอดฮิตที่คนไทยจะพูดถึงกันบ่อย
อืมอืม ไม่หรอกว่าตอนนั้นด้วยเนาะปีสองพันสิบ
ๆใช่สองพันสิบสองสิบเอ็ด
สอง
อย่างเงี้ย
นิวซีแลนด์ยังไม่ได้บูมขนาดนั้นเลยเออเออ
นิวซีแลนด์คือแบบ อะไรวะอย่างเงี้ย คือประเทศอะไร แต่ว่าพอดีไปคุยกับญาติคนนึงซึ่งญาติคนนี้เขาก็เหมือนเขาเขามีมีลูกเขามีหลานเขาเนี่ยเขาจะชอบพามานิวซีแลนด์ทุกๆซัมเมอร์
อ๋อ
เขาเลยบอกว่าอ้าวอยากไปเรียนต่างประเทศเหรอเนี่ยลองนิวซีแลนด์ไหมมัน
อืมอืม
มันเงียบนะ มันเหมาะแก่การเรียนรู้
เงียบจริง
ตรงนี้อะไรเหมาะแก่การเรียนรู้เหมาะแก่การเรียนหนังสืออะไรเงี้ยมันเงียบมากเลยนะอะไรเงี้ยแล้วซึ่งตัวผมชอบเงียบๆอยู่แล้ว
เออ เออ
เพราะว่าตอนทำงานก็คือไปทำอยู่แบบเขาหลักตะกั่วป่าพังงาอย่างเงี้ย
คือทำงานที่ไทยหลังจากเรียนจบคือมาสองปีเลยปะเอาไม่ดิมีไอทีก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ประมาณสามปีดีกว่าสามปีสามปีครึ่งครับเพราะไปบวชด้วยไงไปบวชแล้วก็
สามปี อ๋อ
ทำนั่นแหละอยู่ช่วยที่บ้านอีกประมาณปีหนึ่งสามสี่ปีแหละง่ายๆใช่ก็นั่นแหละก็เลยตัดสินใจว่าเออ
อืม อืม มาเดีย
ลองมามาดีกว่าแล้วก็ตอนแรกมานิวซีแลนด์เนี่ยแค่จะมาเรียนประมาณหกเดือนแต่ว่า
เริ่มเรียนเหมือนกัน โอ้ยนะแป๊บเดียว
<laughs> แต่ว่าพอคุย คุยไปคุยมาคุยกับ agent แล้วคุยกับอะไรนู่นแล้ว ซึ่งแต่ก่อนอ่ะ การที่จะมาเป็น citizenship หรือเป็น residency ที่นี่เนี่ยมันง่ายมาก ง่ายก็ไม่มากโอเค
มากไหมก็ไม่มากนะเออ
ใช่ไม่มากแต่แต่ก็ไม่
เออแต่ก็ไม่ยากถึงทุกวันนี้
ไม่ไม่ยากเท่าเท่าสมัยนี้ใช่เขาก็จะบอกเขาก็จะมีแบบ
เออจริง
step ง่ายๆเขาก็จะแบบเหมือน break down มาง่ายๆว่าน้องครับน้องแค่มาเรียนที่นี่นะครับ
อืม
น้องแค่มาเอา qualification ให้ได้ก็คือมาเอาวุฒิที่นี่ให้ได้
อืม
หางานที่มันตรงกับสาย แค่นี้ครับน้องแล้วเดี๋ยวน้องก็จะได้เป็นคนของที่นี่เลยครับ เขาขายมาอย่างนั้น
มาเรียนภาษาเรียนกี่เดือนคะ
มาเรียนภาษาหกเดือนครับมาปรับปรับภาษาก่อนหกเดือน
หกเดือน
เพราะว่าตอนแรกผมอะดูเคสดูดูคอร์สไว้ก็คือมันต้องใช้ ไอ เอล ประมาณ
หกปะ
หกจุดห้า แต่ละ band ต้องไม่ต่ำกว่าหก
อืม หกจุดห้าเลยเหรอพอเรียนอะไรอ่ะ
อืม ตอนนั้นที่ลงมาเรียนใช่ไหม ตอนนั้นตอนแรกแรกเลยอะมาลง
เออ
aviation management อยู่ที่
aviation
aviation management ใช่
สายการบินเรื่องการบินอ่าอ่า
เพราะตอนนั้นแบบเฮ้ยอยากทำงานใน airport อะไรอย่างนี้
เออ
ซึ่งก็ดีที่ไม่ได้ทำ เพราะตอนนี้ก็คือมันไม่มีงานแล้ว
เออ
ใช่ ก็คือคือเลือกไว้ก่อนอะแล้วมันก็ต้องมาใช้ ไอ เอล เท่านี้ ซึ่งตอนนั้นไปสอบที่เมืองไทยอะออกมาก็ได้ ห้าจุดห้า อะไรเงี้ย ก็เลยโอเค คุยกับ agent เขาบอกอ่ะงั้นมาเรียนก่อนไหม ค่อยมาต่อคอร์สที่นี่ แล้วระหว่างระหว่างเรียนเนี่ย ผมก็ได้ไปดูมหาลัยที่จะต้องไปเรียน ซึ่งมันอยู่คนละเมือง ผมมาเรียนที่โอ๊กแลนด์ เมสซี่ มหาลัยที่จะต้องไปเรียนเนี่ย อ่า พอดีคอร์สที่จะเรียนเนี่ยมันอยู่ที่
พาเมอร์สตันนะ
Palmerston North
อืม
ก็คือลงมาอีก
ขับรถลงไป จากโอ๊กแลนด์ประมาณห้าชั่วโมงได้
ห้าหกชั่วโมงได้ใช่ครับ
พาเมอร์สตันอืม
ก็ไปอยู่ไปไปเดินก็ไปเดินดูครับ ไปไปบินไปช่วง weekend แล้วก็ไปเดินดูเมืองเขาอะไรเงี้ยสองวัน <laughs> กลับมาก็เลยเปลี่ยนใจเลย
อยู่โอ๊กแลนด์ดีกว่า
<laughs> ใช่ เพราะว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ด้วยความ
อืม
คือผมเป็นคนชอบเงียบๆนะใช่ แต่ว่า
ก็เงียบไป
มันก็เงียบไปหน่อย
<laughs> เออ
<laughs> เป็นเมืองที่เออเหมาะกับการเรียนจริงๆแหละ เพราะว่ามึงไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำเลย
อืม เข้าใจได้เข้าใจได้เออ
คือถ้าอยู่แบบคือผมผมแค่ไปตอนช่วง weekend คือมันสนุกมากมันชอบมันมันมันธรรมชาติมันมันมัน
พาเมอร์สตันสวยนะจริงๆแล้วอืม
มันเขียวไปหมด แต่ผมก็เลยลองจินตนาการว่า ถ้าเราจะต้องมาอยู่ตรงนี้หนึ่งปี ใช้ชีวิตแบบนี้หนึ่งปี ไหวไหมอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าไม่น่าไหว
อืม
ผมเป็นคนชอบธรรมชาติ
อืม
แต่ก็ชอบความสุขสบายด้วยโอ๊กแลนด์เนี่ยก็คือมันมัน provide กับเราเราได้ทั้งหมดที่ผมอยากได้คือความสะดวกสบายความ convenient มี
อืม
mall มีอะไรช้อปปิ้งใช่ไหมแล้วก็มีธรรมชาติให้มีอาหารเอเชียอาหารเอเชีย
ร้านเอเชีย อันนี้ สำคัญนะ
ใครที่อยู่ต่างประเทศจะเข้าใจนะครับว่า
<laughs> อยากกิน
อยากกินอาหารไทยมากแค่ไหน
ใช่
<laughs> นั่นแหละตัดสินใจปุ๊บก็เลยต้องมาหาคอร์สเรียนใหม่ ถึงมาได้เป็นคอร์สเรียนที่
อืม
uh, Applied Management ที่โรงโรงเรียนชื่อ Otago Polytechnic
อืมจริงๆอ่ะจะบอกว่าโอทาโก้อ่ะ campus หลักของเขาอยู่ที่ดูนาดินเกาะใต้เลยแต่ว่าเขามี campus ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ business ในสาขาพวกเนี้ยเขาจะมีอยู่ที่โอ๊กแลนด์ด้วยอยู่ควีนสตรีทเลย
ใช่ครับ เขาจะเป็นชื่อของเขาเลยว่า
อืม
Otago Polytechnic Auckland Campus
อืม
แต่ว่า เหตุผลที่ผมเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งเรื่องคอร์สด้วย เพราะว่าคอร์สเนี้ยมัน provide internship
อืมอืมอืม
ซึ่งมันซึ่งคนที่เรียนคอร์สนี้จะต้องมีฝึกฝึกงานอีกสองร้อย
ฝึกงาน อืม
ชั่วโมงถึงจะจบได้นะครับ ต้องทำเป็นโปรเจกต์ส่งเขาอะไรเงี้ย
พอเรียนเลเวลอะไรอ่ะ
เลเวลเจ็ดครับ
อืมโอเคเลเวลเจ็ดที่นี่ก็จะเทียบเท่ากับแบบเป็นปริญญาตรีแต่ว่าเรียนแค่ปีเดียว
ใช่
อืม
มันชื่อคอร์สมันคือ grad dip อะไรวะ ชื่อเต็มใช่
graduate diploma
graduate diploma นะครับ
อืม
มันก็เหมือนกับเป็นคนที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วแล้วก็ถึงมาเรียนคอร์สนี้เสริม
อืม เปลี่ยนสาขาแหละเหมือนกับอยากเปลี่ยนสาขาการทำงานอย่างเงี้ยก็มาเรียนที่คอร์สนี้แค่ปีเดียว
คล้ายๆ เออ ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนนั้นฮอนได้ Open Work ด้วยไหมคะหลังจากเรียนจบ
ใช่ผมได้ Open Work อีกหนึ่งปี หลังจากเรียนจบครับ
อืม
ก็ถึงได้ถือ Open Work นั้นมาหางานได้
อ่ะทีนี้ระหว่างเรียนเนี่ยทั้งเรียนภาษาเรียน
ใช่
dip เลยทำงานปะ
ทำต้องทำ
หนักไหม
คือผมมันไม่ได้มาจากครอบครัวที่รวยไง
อืม
ไม่รู้นะแล้วนี่แล้วแต่คนครับ เพราะว่าอย่างน้องบางคนมาเขาก็ไม่ทำงาน เพราะว่า
อืม เฮ้ยไม่ไม่เราก็ทำ <laughs> เราก็ทำ
ครอบทำครอบครัวเขาส่งไหว คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่มาที่เนี่ย ผมแนะนำนะ ถึงแม้จะถึงแม้ครอบครัวจะส่งไหวอะไรก็ตาม แต่ว่า
ทำเถอะประสบการณ์อืม
มาทำงานเถอะใช่ มาทำเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยให้เราเสริม reinforcement ให้กับตัวเองอะ
อืม
mindset อะไรต่างๆ ให้เรารู้สึกว่าเออนี่ชีวิตจริงมันต้องเป็นอย่างนี้นะ พ่อแม่เราเขาก็ได้เงินมาจากการ
อืม
ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
เออต้องทัฟหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะได้ประสบการณ์หลายอย่างที่เราหาไม่ได้ในห้องเรียน
หลักๆเลยเนาะความอดทนโอ้ยนี่ได้มากมากอย่างไม่น่าเชื่อ
อดทนทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะฮะ
จริง
เพราะว่ามันมันมันสุดจริง ๆ มันมันคือ เวลาเรามาทำงานเนี่ยมันต้องฝึกหนึ่งเราต้องฝึกบริหารเวลาให้เป็น
อืมใช่เพราะเราเรียนไปด้วย
ใช่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
เราต้องมาหาบริหารเวลาว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างในยี่สิบสี่ชั่วโมง นอนไปแล้วสิบ
<laughs> ก็เยอะ
พูดเล่น
ไม่ฉันเชื่อว่าเธอพูดจริง
ก็จริง คือก็คือก็เออแล้วต่อหลังจากนั้นตื่นมาต้องทำอะไร ผมก็จะแต่ก่อนเนี่ยเด็กๆอ่ะผมเป็นคนไม่มีระบบ
อืม
อยู่ที่ไทยเงี้ยจะตื่นมันก็ตื่นจะต
อืมอืมื่
นมาสิบโมงกินข้าวรอนอนอะไรเงี้ยเพราะว่าเออที่บ้านค่อนข้าง
อืม ก็ทำให้
ก็ก็ทำให้เขาก็มีกิจการนะครับ
อืม
แต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้บังคับว่าฉันแกต้องมาช่วยช่วยฉันอะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจ
คือถ้าเราอยากเราอยากช่วยเราก็ไปช่วย
อืมอืม
ซึ่งมันก็กันว่าเราก็เป็นชีวิตที่ไม่ค่อยมีระบบแบบแผนเท่าไหร่
อ่ะ
พอ
เดี๋ยวโทษขอขัดนิดนึงจริงๆแล้วอ่ะการทำงานที่เนี่ยถ้าเราถือ student visa เราทำงานได้ตามกฎหมายยี่สิบชั่วโมงต่ออาทิตย์
ใช่
อืมแล้วก็แต่ถ้าเกิดตอนเรียน diploma ระหว่าง อ่าปิดเทอม school break อย่างเงี้ยเราสามารถทำได้ full time ก็คือ full time คือน้องทำเลยอยากจะทำสี่สิบห้าสิบร่างกายไหวเท่าไหร่ทำเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเรียนเราก็คือทำได้แค่ยี่สิบ
ใช่ คือด้วยความที่ว่าผมคุยกับพ่อพ่อแม่แล้วว่าขอแค่ค่าค่าเทอม
อืม
ซึ่งมันก็แพงมากนะครับค่าเทอมเนี่ย เหตุผลหนึ่งที่ผมเปลี่ยนจาก uni- university มาเป็น polytechnic เพราะว่าค่าเทอมมัน
ค่าเรียน
drop ลงมาเยอะมากจากแต่ก่อนอ่ะสิบปีแปดปีที่แล้ว มันสองหมื่นห้าพันสองหมื่นห้าพันเหรียญถ้าตีกลับเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดแปดแสนนะครับมันเกินมันเกือบล้านแล้วนั่นก็แค่ปีเดียวด้วย
อืม อืม
มันก็มันก็จุกเหมือนกันนะแล้วพอผมมาเจอกับโรงเรียนนี้มันตกมาเหลือประมาณหมื่นเจ็ด
ใช่ อืม
หมื่นเจ็ดพันดอล
โพลีเทคนิคจริงๆก็เป็นของรัฐบาลเหมือนกันนะ
ก็ แต่แค่ว่าคนเรียนยูมันได้ชื่อเสียงหนึ่ง แล้วก็
แต่ที่นี่เขาก็ไม่ได้แคร์ขนาดนั้นป้า
ก็จริงใช่
ว่าแบบเออต้องจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยคุณมี qualification ก็น่าจะโอเค
ใช่แต่ด้วยความที่ว่าผมถามมาจากเพื่อนๆที่เขาไปเรียนยูเงี้ย
อืม
คือเรียนยูอ่ะ ทางทฤษฎีมันจะแน่นกว่าคือคุณเรียนแล้วคุณสามารถจะจบมาแล้วมาเป็นอาจารย์ได้เลย
อืม
มาเอาเอาความรู้ตรงนั้นมาถ่ายทอดต่อได้เลยแต่ในทางของ Polytechnic เนี่ยมันค่อนข้างจะเน้นไปทาง practical ก็คือปฏิบัติคือสอนเนื้อหาไม่เยอะแต่เน้น assignment เน้นปฏิบัติเน้นทำงานจริงเน้นไปเจอของจริง
อืม เอาไปใช้ได้จริง
คล้ายๆสายอาชีพบ้านเราอะครับคล้ายๆพวกปวชปวสอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเปรียบเทียบกันนะ
อืม อืม
อืม
อ่ะทีนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยออกทะเลไปไกลมากเลยอ่ะทำงานทำงานทำงาน
ที่ไหนแล้วอะ
ตอนนั้นทำงานอะไรคะตอนเรียน
ผมทำร้านอาหารครับ
อืมร้านไทย
คือคือ ใช่ก็จะแบบไม่รู้เรื่องอะไรก็เดินเข้าร้านไทยไว้ก่อนอย่างน้อยก็ยังคุยภาษาเดียวกัน
อืม อืมใช่
อาหารไม่ต้องไม่ต้องปรับมากอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ดีนะครับคนไทยส่วนใหญ่ที่นี่ที่ผมเจอนะ ค่อนข้างโอเคเขาเขาน่ารักถ้าเราทำตัวดีๆกับเขานะ ไม่ใช่เข้าไปแบบ
หลักๆเลยต้องขยันแหละทำงานร้านไทยต้องขยัน
ขยัน ขยันแล้วก็ไม่แรงอย่าแรงนะครับเพราะเขาแรงอยู่แล้วไม่ใช่
ไปพูดอย่างนี้ได้ไงเด้อ
<laughs> คุณเล่นคุณเล่นหยอกเอิญหยอกเอิญอืม
คือเด็กที่เนี่ยหลักๆมาก็เตรียม ซี วี มาเตรียมเรซูเม่เขียน่เล็กๆน้อยๆมาแนะนำตัวภาษาถามว่าจำเป็นไหม
ใช
ก็นิดนึงเนาะพูดได้ก็ดีจะได้แบบเออสื่อสารได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ให้เขากางเมนูอยากได้อะไรให้เขาจิ้มมาก็ได้แล้วก็เขียนแล้วก็ค่อยๆฝึกไประหว่างทาง
ใช่ เพราะว่าพูดถึงภาษาเนี่ยใช่มันสำคัญนะครับเพราะว่าเรามาเป็นประเทศนี้เป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักเนาะ
อืม ใช่จริงๆอ่ะฝรั่งที่เนี่ยน่ารักนะคือเขามาในร้านไทยอ่ะเขารู้ในระดับหนึ่งว่า โอเคเราภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาแม่เราเราก็จะแบบเออพูดได้กระท่อนแค่นั้นเขาก็จะพยายามเข้าใจเนาะอดทนฟังพยายามอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารัก อ่ะเราได้ resident มาได้ยังไง
ก็เรียนก่อนช่วงนั้นเรียนแล้วก็เก็บประสบการณ์คือผมก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่า จะหางานแบบไหน แล้วก็ พยายาม stick ให้อยู่ในสายงาน เดียวให้ได้นานที่สุด
อืม
อย่างผมมาทำร้านอาหารใช่ไหม ก็ทำร้านอาหารมาเรื่อยๆนะ แต่ก็จะมีงานอื่นเสริมแบบไปทำร้านอาหาร
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งทำซูเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อใช่เธอเคยทำ Pack and Save นี่เออ
ใช่ ทำ Pak'nSave Pak'nSave ก็เหมือนแมคโครบ้านเราอะครับ
เออ
แล้วคราวนี้ก็คือไปทำอันนั้นประมาณสักสองสามวันแล้วก็มาทำร้านอาหาร
อืม
แล้วคือเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพราะบางทีทำที่เดิมผมเป็นคนที่ขี้เบื่อทำอะไรที่เดิมนานๆมันจะเบื่อ
อืมอืม
ก็เลยต้องทำสองงานหลังจากนั้นก็เริ่มไปทำเป็น retail เป็นเป็น marketing coordinator ถ้า
เฮ้ยไม่ทำงานด้วยเหรอจะไม่เห็นได้เลย
ใช่ทำอยู่ประมาณหกเดือน
เออเหรออันนี้ไม่รู้
เป็น plumbing ทำเป็นบริษัทเนี้ย plumbing อ่ะ
อืมปะปา
อืม ใช่ขายโถส้วมขายสุขภัณฑ์อย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ผมไปทำอยู่หน้าร้านเขาทำ flyer ทำอะไรให้เขาอ่ะก็ก็ก็แก๊กๆไปตอนนั้นหางานไปเรื่อยไง
อืม
แล้วก็ พอช่วงฝึกงานก็ไปฝึกงานอยู่บริษัท <coughs> ทำโฆษณาทำ X Magazine นะครับ
อื ม
คราวนี้ก็ไปทำอยู่มาสองร้อยชั่วโมงครับแล้วเขาก็เหมือนกับมันมีโปรเจกต์ที่ติดค้างอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือน
อืม
ทุบผม on board ไปทำต่อเพิ่มอีกประมาณสามเดือน ก็ไปอยู่กับเขาแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นว่าตอนแรกผมก็คาดหวังว่าจะจะได้ทำงานกับเขาแบบยาวๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าเนื้องานด้วยต่างๆ
อืม
บริษัทเขาต้องการมีปรับโครงสร้างขององค์กรใหม่อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ไปต่อ
อืม
ก็ตกรอบนะครับลากกระเป๋าออกมา เป็น Academy Fantasia
เก่ามาก <laughs> รู้ยุคเลย
เข้าใจใช่ไหมฮะ คราวนี้
เออ
<laughs> ก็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 ออกมาแล้วคราวนี้ก็เลยไปทำอยู่ร้านอาหารไทยอยู่พักหนึ่งครับ แต่ตอนนั้นก็คือมันหางานไม่ได้อะแล้วร้านอาหารที่ผมอยู่เขาก็สปอนเซอร์ให้ผมไม่ได้อย่างที่ผมต้องการอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นน่ะก็คือเป็นช่วงวิกฤตมาก ก็คุยกับที่บ้าน ซึ่งทางบ้านน่ะเขาก็ ไม่อยากให้เราอยู่หรอก เพราะฟังแล้วให้ลูกลำบากอะไรเงี้ยเขาก็รักเราเขาก็แบบเออกลับมาดีกว่าไหมมาตั้งหลักใหม่ตอนนั้นนะครับ
เหนื่อย
ก็โทรบอกลาทุกคน <laughs> โทรบอกลาลาเจ้าของร้านลาเพื่อนคนนี้คนนั้นจน
ดราม่า
จนมาเจอเพื่อนจนมาเจอเพื่อนอยู่สามคนนะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ คือ บอกว่าพอไปลาลาคนแรกเลยก็บอกเขาก็แบบผมพี่ผมผมมาลานะครับจะกลับเดี๋ยวว่าจะกลับไทยแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบมึงจะกลับไปไหนอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นคือมันไม่ได้ไม่ไหวเลยไงตอนนั้นมันเหนื่อยมากมันมันทำมันมันจนเหมือนเหมือนเหมือนมันเห็นทางตันแล้วครับ มันมาถึงสุดทางแล้วมันก็แบบยังไงดีอ่ะถ้าจะไปต่อก็คือต้องเสียเงินเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็นั่นแหละก็เลยมานั่งคิดเอาไงดีจะเรียนต่อเหรอเรียนอะไรวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็เลยมาคุยกับกับพี่วินกับวินกับเพื่อนวินพี่แปมอะไรเงี้ย
อืม
สองคนนี้ก็พูดเหมือนกันโทนเสียงเดียวกันมึงกลับไม่ได้ <laughs> ยังไงนะยังไงนะ
รั้งรั้งสุด
มึงกลับไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่หรอกเพื่อนมีน้อยกลับแล้วเดี๋ยวไม่มีเพื่อน
เออ ก็เรื่องจริงนะฮะ
ไม่มันกลับไม่ได้มันไม่ใช่กลับไม่ได้ถ้าตัดสินใจจะกลับมันกลับมันกลับได้แหละแต่ว่า รู้สึกว่ามันยังมีทางแล้วตัวฮอนเองก็อยากอยู่ด้วยแหละ
อืม ใช่
เออ
ซึ่งมันก็ยังโชคดีที่ว่าตอนนั้นยังมีงานเนาะ
ใช่ใช
อ่าร้าน่อาหารร้านหนึ่งที่เขาเขามองหา restaurant manager อยู่คือผู้จัดการร้านอาหาร เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของร้านเขามีภารกิจเขาทำไม่สามารถจะมาดูแลร้านได้เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม เขามีน้อง
จนนั่นแหละจนมาเจอนี่นะครับอ่าทั้งพี่วินกับพี่แปมเขาเขาแนะนำงานให้ ก็เลยได้ได้ไปสมัครงานที่นั่น ก็สุดท้ายก็ได้ย้ายมาร้านนี้ แล้วก็ทำตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ อะไรหรอกก็คือเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะขายร้าน
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมก็คืออยู่ไปก่อนให้เอา work visa ไปก่อน เพราะตอนนั้น visa visa work work ผมอะเหลืออยู่ประมาณ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งจะใช่
โอ้ย วิกฤตเหมือนกันเนาะ
ก็ใช่ไงเลยแบบ
นี่จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แต่วิกฤตเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่คือมันมันเหลือเดือนเดียวมันจะต้องมันจะหมดแล้วไงแล้วก็หางานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ทุกอย่างมันก็ประดังประเดเข้ามาก็เลย
เออ เออมีหน้าล่ะเธอถึงท้อ
เออเลยแบบเฮ้ยมันไม่ทันแล้วว่ะทำไงดีวะอะไรเงี้ยปุ๊บไปคุยกับเจ้าของร้านเสร็จสรรพก็ได้วีซ่ามาอีกสองปีตอนนั้น
เออเออเออ
แต่นั่นแหละก็คือได้วีซ่ามาปุ๊บก็เลยชิลก็ทำมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเขาก็ มาบอกว่า เออ เธอจะเอาไงกับอนาคตเธอต่อ ผมผมก็บอกอ๋อก็อยากจะสมัคร resident ครับอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่า เออ ถ้าเธอจะรีบทำเธอก็รีบทำเลยมาเดี๋ยวฉันช่วยอะไรเงี้ย
เขาก็น่ารักนะ
เขาก็น่ารักใช่ แล้วก็แบบอ้าวช่วยเหรออ่ะ
เออ รีบรีบ
ช่วยก็รีบทำเลยสิทำเลย
โอกาสมาต้องรีบคว้านะคะ
ทำเลยเออเซอร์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 อะไรเงี้ยก็รีบยื่นไปครับ
เออ
จนผมมาได้ residency ตอนนั้นซึ่งดีใจมาก
อืมใช้เวลานานไหม
ใช้เวลา ถ้าถ้าจากที่เริ่มเริ่ม apply เลยเนี่ยครับ
อืม
ก็ประมาณหกเจ็ดเดือน
อืม
จาก process แรกเลยนะใช่มันยังเร็วอยู่เพราะว่ามันยังง่าย
สมัยนั้นมันยังเร็วอยู่เนาะ
คนมันยังน้อย
อืม
ยังไม่เยอะเท่าเท่าเท่าปัจจุบันนี้นะครับ
อืมอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่ฮอนมาเริ่มเรียนภาษาครั้งแรกจนถึงได้ resident กี่ปี
ประมาณสามไหมสามปีแต่ว่า
สาม แล้วพอได้ resident ชีวิตเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนนะ ก็เหมือนเดิม
จริง
<laughs> เฮ้ย ไม่ต้องเข้าไม่ต้องขอวีซ่าบ่อยๆเลยเว้ย
ใช่อุ้ยวีซ่าใช้เงินเยอะนะเออคือแค่ค่าสมัครของ
หางานอะไรก็ได้แล้วเว้ยอย่างเงี้ย
immigration ค่าธรรมเนียมวีซ่าเองอะก็เยอะแล้วนะ
ใช่ มันก็เปิดโอกาสให้กับเรามากขึ้นในการหางานต่าง
แล้วคือหลังจากที่แบบได้ resident มาเขาขายร้านแหละเขาขายได้แล้วแบบแล้วจากพัดจะผุดไงมาเป็น ไอ พี
ๆ โอ้ยก็ก็ยาวเลยนะ เพราะตอนนั้นพอเขาขายร้านได้ปุ๊บ ช่วงที่เขาเปลี่ยนถ่ายร้านเนี่ย ทางเจ้าของใหม่เนี่ย เขาก็ต้องมาปิดร้าน แล้วก็เขาก็อยากจะให้ผมไปทำงานต่อให้เขา แต่ซึ่งเขาเปลี่ยนร้านร้านเลยนะครับ
อืม
จากอาหารร้านอาหารไทยเป็นร้านบาร์บีคิวเป็นเป็นอเมริกันบาร์บีคิวซึ่งผมก็ไม่ถนัดไง
อืมอืม
แต่ระหว่างนั้นก็คือเขาก็ให้ผมไปทำงานอยู่ที่ บริษัท catering แห่งหนึ่งอยู่ในตึก พี ดับเบิลยู ซี อะไรเงี้ย ตอนนั้นก็เลยฝึกงานแอดมินไปด้วย ฝึกฝึก catering ไปด้วย
อืม
รู้จัก corporate life อะไรเงี้ยไปด้วย ฝึกฝึกวิธีการ เพราะผมเป็นคนไม่ชอบงานแอดมินแต่ก่อน ไม่ชอบนั่งหน้าคอมนานๆ
อืม
เกลียด แต่พอสักพอทุกวันนี้ก็คือ
ทุกวันนี้เป็นไง <laughs> ได้ลุกไปไหนบ้างไหม
ก็คือตุดก็คือบาน
เออ
คราวนี้ก็คือแบบว่า พอไปทำปุ๊บด้วยความที่ว่าไม่รู้สิอายุมันเยอะหรอหรืออะไรสักอย่างความคิดเรามันเปลี่ยนมั้งว่าแบบเราทำงานเดินเสิร์ฟเดินใช้แรงทุกวันอ่ะ
อืม catering มันเหนื่อย
มันเหนื่อยมาก มันยิ่งกว่าไปจิมอีกนะ คือพอไปทำปุ๊บแล้วมันกลับมาบ้านแล้วมันโอดโอย มันต้องเสียเงินเป็นนวด เสียเงินเป็นหาบำบัดอะไรเงี้ย
อืม physio ต้องเข้า chiro ก็ต้องหา
physio ใช่พี่วินก็เคยทำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พี่วินนี่เป็นบาริสต้านะฮะ
ค่ะ
<laughs> ก่อนจะมาเป็นจากทุกวันนี้นะฮะ
หลัง หลังเดี้ยงเลยค่ะ
<laughs> นั่นแหละพอไปทำอยู่สักพักหนึ่งปีสองปีมั้ง มันก็เริ่มถึงจุดอิ่มตัวอีก เพราะว่า มันไม่มีทางโต
อืม
ผมก็เลยหางาน แล้วก็เลยโชคดีว่ามาได้งานที่นี่ ซึ่งเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์ ทาง hospo
อืม
และมี skill ด้านไอที
อืมซึ่งเราก็ได้ทั้งสอง
ซึ่งไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมี qualification ก็ได้
อืม
แต่ต้องมีความรู้ด้านไอทีอ่ะ
ก็คือทำได้แหละ
ผมก็เลยมาอ่านงานดู เฮ้ย พอได้เว้ย แล้วก็เลยติดต่อผ่านไป ซึ่งผมติดต่อผ่าน recruitment agency
อืมเอออันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะในการหางาน
ใช่ครับ
อืม
ก็ไปติดต่อผ่านเขาก็ นัดสัมปันสัมภาษณ์ให้นู่นนี่นั่นให้เงี้ย ผมก็ ไปสัมภาษณ์งาน ก็เลยได้มาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้ครับ
จริงๆก็คลิปแรกก็ประมาณนี้เนาะรู้ละชีวิตพี่ฮอนด้าเป็นยังไงตอนนี้ก็รอ process ถ้าเกิดฮอนได้ ไปรับ ceremony ของ um, citizen ถ้ามีโอกาสอาจจะไปถ่ายมาลงให้ดูว่าพิธีการเป็นยังไง มีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ได้ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะเข้ามาอ่าน แล้วก็เดี๋ยวจะตอบให้เท่าที่ตอบได้ แล้วก็รอดูว่ารายการเอ่อ episode ต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันในวันนี้ ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงคลิปแรกบอกเราให้ปรับปรุงได้ เราจะเอาไปปรับปรุงพยายามเออทำให้มันดีขึ้นให้ถูกใจทุกคนเนาะยังไงก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ